อากาศบดเหรอพี่น้อง อากาศบดแล้วเยบนก็ เลยลงมาอีก โอ้ยเสียงรถเกี่ยวอันนี่เสียงสนั่นหวั่นไหวอยู่ ปันหนาเกี่ยวเข่าบ้านเฮารถ เบิ่งมากันนี่แดงอ่องต้องยังเต็งอยู่ เก็บบ่เบิด ทำความสะอาดออกก่อนพี่น้องมันหกโพด เบิดหน่วยแล้ว หมดลูกแล้วปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ เก็บไปเต็มตู้อยู่ เก็บแย้มไปก็เต็ม คนน่ะเสียงแต่รถอ่ะ รถเกี่ยวบ้านเฮาให้ ยัดออก มีคนไปถิ่ม รวย <coughs> รวยไปหาเนี่ยเปิดอยู่พี่น้อง ต้นมันจะ ต้นมันเป็นหน่วยแล้วมันก็ตาย งานเป็นหน่วยแล้วมันก็ตายปีหน้าเหลืองจังสิมีมาใหม่ จังเสียน เบิ่ง หน่วยแดงไปลอยไปเลยอยู่พี่น้อง เก็บบ่เบิด น้ำหมากไปหมากไม่หมากลายเบิดเนาะ แดดเบิดแล้วบดดีดี บดดีเลยยายบัวก็เลยลงมาใหม่อีก ตรงนี้กินข้าว เบิ่งทีวีอยู่พุ่น ตัดออกก้อนนี่มันเที่ยงเจ้าของ เที่ยงทางยางพี่น้อง มือซ้ำกันโอ้ยลงกัน เดียงแกบายอยู่ เที่ยงทางยาง ขนไปกิน นี่หมูมันสิเป็นหน่วยปีหน้า หมูมันสิเป็นหน่วยปีหน้าพี่น้อง หมูมันเป็นปีนี้แล้วมันก็ตาย เบิดหน่วยแล้วมันก็ตาย นี่แดงมันต้นเต้นอยู่ บนหากินแตะหมากใหม่น่ะเบิดมือ พี่เด้อโลกหญ้าได้บักแปนเหรอเด้อ ถอนหญ้า ถอนหญ้าออกจากหัว แล้วสิขยายสตรอเบอรี่ไม่อยู่นี่พี่น้อง เดี๋ยวคนไปทิมบัดนี้ หญ้าตะกะแตนนั่นที่ว่าดอกสีขาวสีชมพูนั่นนี่เด้เอามาแตะบ้านไอ้นั่นสิหาแนวมา อันแซมให้มันดีๆก่อนพี่น้องติดอยู่ อันอยู่ในอัน กินเฮาก็ติดอยู่ ติดอยู่ตัวล่ะ แต่ว่ามันสี รอดมันสีรอด หิมะบ่ มันสีรอดหิมะบ่ นี่บนถอนกองไว้เดี๋ยวให้มันยุบก่อนจะได้ขนไปทิ้งพี่น้อง จะได้ขนไปทิ้ง อันนี้เบี้ยอันนี้ก็สิ เมื่อแลงสิจอบตะขาโตทากกัน มันมากินเกือบเบิดเลยนี่ ไม่กินไอ้ เบี้ยผักเยอะบนน่ะ ผักกาดแก้วอ่ะ วีเด้เฮ็ดได้บักหลายแล้วเด้อพี่ กองอาญะอยู่พี่ สิเฮ็ดบ่หนีต่อไปหนีก่อนนี่สิเลี้ยวบ่พอใหญ่ว่าเมื่อยก็เซาว่าซั่น ผักก็ซืนดีอยู่พี่น้อง เดี๋ยวหดอีกก่อน สิเฮ็ดทางนี้ไปมันเลี้ยวพ่อใหญ่ลงมาเตรียม พาฟื้นแล้วพ่อใหญ่น่ะ งอกแงกงอกแงกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวปนสีทางนี้ให้มันเลี้ยวก่อนทางยางนี่ เพราะว่าหยังมาตีคันเฮาบ่เอาออก เวลาฝนตกมานั่น ทากมันมากินพี่น้องทากมันมากิน มันมากินผักเฮา อันนี้ก็เฮาเด็ดแล้วแตกออกอยู่แล้วเบิ่ง มันแตก ผักซี่ไหมมันแตกคางขึ้นมาไหมพี่น้อง หาจะได้อ้อม นี่ พอเฮาเด็ดแล้วมันก็แตกขึ้นมา นี่ไหมเบิ่ง นั่น มันสิได้กินอีกอยู่เด้อ เอ้ยนี่แมงทากตัวนี้น้อยนี่ มันขึ้นมาเจาะ แม่นบ่ เป็นแมงทากบ่ เอาเฮ็ดงานต่อกันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้พ่อแก่เรามันคือเป็นสีจังสี คือเป็นสีชมพูจังสี สีงามงาม ปลูกซื่อๆปลูกแล้วก็บ่กิน โอ้ย เสียดายแก่แล้วนี่เป็นดอกพุ่นล่ะ พ่อใหญ่ก็บ่กินหังซื้อมาให้ คนก็เฮ็ดไม้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นดอกเบิดแล้ว เอาพี่น้องเดี๋ยวยายบนสิเฮ็ดอันนี้ก้อนบาทนี่ Thank you darling you help me <laughs> เห็นเมียเฮ็ดงอกงอก มาเฮ็ดน้ำติล่ะพี่น้อง เอาไอ้ รถเข็น เอารถเข็นมา ใส่หญ้ายายบนเป็นคน ยายบนเป็นคนถอนเป็นคนไอ้ โดกออก เพิ่นก็เป็นคนเอาไอ้ อันนี้กวาดมากวาดออกแล้วก็หอบใส่รถเอ้ยเปลี่ยนแล้วเด้อค่ะบาทนี่ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว ฝนตกดีแล้วฝนตกดีแล้วมันเกิดดีแท้ๆหญ้าก็ได้ เกิดดีบัดนี้กะ พอเกิดแล้วกัน มันซุ่มแล้วก็อันแมงลิ้นหมาบ้านนี่นะ แมงลิ้นหมา มากัด มากัดกินผักกินหยังเจ้าขวางมานี่ พี่น้องเราเบิ่งอัน ล่องไอ้มันฝรั่งพอไง <laughs> ต้นแก่ตายไปแล้ว มีแต่หัวมันเลยอยู่ใต้ดินนี่ ย้ำอยากก็มาโกยเอา บ่โกยออกไปพี่น้องโกยออกไปแล้วมันเน่ามันออกนอ ย้ำอยากจังค่อยมาโกยเอา เปลี่ยนแล้วบัดนี้ พ่อใหญ่ลงมาพาฟื้น บัดนี้เห็นเนี่ยบนเห็ดงอกงอกอยู่นะ อยู่เห็ดหยังเพิ่นวะ เอาฉันถอนหญ้าอยู่บนวะ ฉันคลีนนั่น ทำความสะอาดออกจากสวนผักมา เพิ่นก็เลยย่างมาเบิ่ง เห็นบ่ ตะกี้หกหกเนาะพี่น้องเนาะ อันสตรอเบอรี่ก็เหลืออยู่ยอมหนึ่งนั่นเหลืออยู่ยอมนั่น สิได้ทำความสะอาดออกดีๆพรวนดินขึ้นแล้วก็ ปลูกให้มันใหม่พี่น้อง วันนี้ยายบนว่าจะเฮ็ดเป็นสวนย่อมน้อยๆเอาดอกไม้มาปลูกเติมอีกสันเด้ หนานั้นมันจะมีดอกไอ้ดอกอีหยังอะเขาเอิ้นอีหยังอะ อันหมู่ดอกเหลืองๆคือดอก อันนี้แม่นี่ต้นมันนะพี่น้อง ปัญญาม หิมะมามันก็สิ ยุบลงในนี่ล่ะปัญญามเบิดหิมะมันก็ปรุงขึ้นมา นี่ก็ยายบนเอามาปลูกตัวนี้ เดี๋ยวหิมะเบิด เดี๋ยวหิมะเบิดนี่ดอก เม็ดมันโลนลงนี่เดี๋ยวมันก็เกิดนี่แหละพี่น้อง งามเด้อล่ะดอกมันก็ได้ เป็นคนมักดอกไม้ก็สิจังสีแล้ว โอ้ยลงน้ำมันนี่โหลด ข้าวพอจอเพเจ้อยู่ เปลี่ยนแล้ว นี่ก็ ปลูกผักเบิดสุบอกเลยพี่น้องปลูกเบิดสุบอกล่ะ อันนี้เอาไอ้พ่อใหญ่เราเอาอันนั้นมาใส่ไว้ เอาอันบลูเบอร์รี่กับเสื้อเห็ดอหย่างก็ขาเห็ดที่อยู่บนตัดเนี่ยเอามาลงไว้นี่บอก ให้มันเน่าอยู่หั่นล่ะหาปีหน้าปีไหนหามัน นั่นเกิดเห็ดให้ นี่บนสิลกบนนี้ให้มันแล้วก่อนพี่น้อง ลกบนนี้ให้มันแล้วก่อนพ่อใหญ่แล้วก็ปวดเอาหญ้าไปทิ้งให้แล้วโอ้ยเปลี่ยนดีปัญญังบัดนี้ เปลี่ยนดีปัญญังพี่น้องเอ้ย ลุงแมวกะ อีมี แมวก็ออกมาเล่นน้ำดีดีกันว่าแต่เห็นเฮาอั่น เฮ็ดอีหยังอยู่อั่นสนามหญ้ามึงเพิ่น <laughs> ฮะฮะฮะ ฮะ ยี ยีลูก ย่อย <laughs> มันก็มีความสุขเด้มันก็มีความสุขเด้ล่ะเห็นเฮาอันพามาเฮ็ดอีหยังมันก็เฮ็ดนำเฮา ก็มาเล่นอยู่นำเฮานี่แหละแมวก็ได้ ทางนี้ก็แปลนแล้วพ่อใหญ่ย่านมันไปอัน นั่นเขาอันเวลารถเกี่ยวแล้วก็เอาไปขังไว้เขาเกี่ยวแล้วแล้วยังแล้วจังค่อยปล่อยมันออกมาจากห้องใต้ดินนี่ อันนี้ไม่มีนี่กุชชี่ไปทางไหนบุ กุชชี่วัตตะปล่อยออกก็ไปของมันล่ะ นี่บนโลกบนนี้มันแล้วก็เด้อพี่น้องเด้อ